ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องรีวิวรถที่คุณไว้วางใจวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกับ Toyota Revo สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมการออกแบบสุดทันสมัยและสมรรถนะที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง รถคันนี้ได้รับการพัฒนาทั้งในด้านดีไซน์และเทคโนโลยีเพื่อให้เหมาะกับผู้ขับขี่ทั้งสายลุยและใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota Revo สี่คูณสี่ สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยดีไซน์ด้านหน้าใหม่หมดจด ไฟหน้าเลดแบบเรียวเฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เพิ่มความดุดัน เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเสริมบุคลิกที่ดูทรงพลังและพร้อมลุยได้ทุกที่ ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้รถดูโดดเด่นแม้ในเวลากลางคืน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Revo รุ่นใหม่นั้นให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังที่นั่งสบายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ ยังมาพร้อมระบบแอร์แบบอัตโนมัติและช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและตอนหลัง ในด้านสมรรถนะ Toyota Revo สี่คูณสี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกปรับปรุงให้ตอบสนองได้ดีขึ้นทั้งในถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ช่วงล่างถูกปรับเซตมาให้รับกับการใช้งานหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ประจำวันอีกด้วย เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นของรุ่นนี้ โดยมีการติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนกล้องรอบคันและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ทำให้ผู้ขับขี่สามารถมั่นใจได้ในทุกเส้นทางและทุกสถานการณ์ Toyota Revo สี่คูณสี่ สองพันยี่สิบหก จึงเป็นกระบะที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยไม่ว่าคุณจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล รถคันนี้ก็พร้อมจะพาไปได้ทุกที่ สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่มีความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา Toyota Revo สี่คูณสี่ รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆอีกอย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า